พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฐานะผู้แทนชาวไทยมุสลิมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสเดือนรอมฎอนและครบ ห้าสิบ ปีการเริ่มโครงการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับภาษาไทยที่ได้พระราชทานพระราชดำริและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับดำเนินการและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและความหมายภาษาไทยฉบับพระราชทานจำนวนหนึ่งชุดหกเล่ม โครงการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับภาษาไทยสืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าพระมหาคัมภีร์นี้นอกจากจะมีความสำคัญทางศาสนาอิสลามแล้วยังเป็นวรรณกรรมที่สำคัญของโลกอีกเรื่องหนึ่งซึ่งได้แปลเป็นภาษาต่างๆอย่างแพร่หลายการแปลความหมายเป็นภาษาไทยด้วยนั้นช่วยให้ชาวไทยมุสลิมที่ไม่รู้ภาษาอาหรับและประชาชนที่สนใจสามารถศึกษาคำสอนของศาสนาอิสลามได้ทั่วถึงแพร่หลายยิ่งขึ้นดังนั้นจึงมีพระราชกระแสให้นายตวนสุวรรณศาสตร์อดีตจุฬาราชมนตรีแปลและขยายความพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจากภาษาอาหรับโดยตรงพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนจัดพิมพ์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อย่างไรก็ดีการพิมพ์เผยแพร่ในระยะแรกนายตวนสุวรรณศาสตร์ทยอยจัดพิมพ์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานครั้งละส่วนเพื่อจะได้มีโอกาสตรวจชำระเนื้อความและขัดเกลาภาษา การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานพระมหาคัมภีร์ฉบับภาษาไทยซึ่งจัดทำเสร็จแล้วส่วนหนึ่งแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นแห่งแรกณ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม กระทั่งในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงจัดพิมพ์ฉบับรวมเล่มชื่อว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและความหมายภาษาไทยฉบับพระราชทานและนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อพระราชทานแก่ห้องสมุดมัสยิดโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามสมาคมมูลนิธิต่างๆ ต่อมาได้พิมพ์เผยแพร่อีกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีและในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหกรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการดังกล่าวจัดพิมพ์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับภาษาไทยเผยแพร่อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันและดำเนินการครบ ห้าสิบ ปีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปรากฏผลเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ชาวไทยมุสลิมได้เข้าถึงคำสั่งสอนอย่างลึกซึ้งตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
الله المعظم.